กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณแม่เลี้ยนเนาะค่ะเนาะคุณแม่เลี้ยนกับฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีหน้าผู้ชาย ร่างสูงใหญ่ดำขมึบ มาหาค่ะท่านผู้ชม มาหาคุณแม่เลี้ยนมาบอกเลข จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่เลี้ยนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ท่อมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผมคุณแม่อุ้ยอันบ่ได้มาติดตามคุณแม่หลายงวดเนาะครับเนาะ
จ้า แม่มากรุงเทพ
ครับผมอันงวดนี้ฝันจั่งใด๋ก่อครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับคุณแม่
โอ้ยบ่ได้ฝันหลายงวดว่างวดนี่ว่าก็ว่าฝันคักก็เลยโทรหาเบ้าแอม
ครับผม ครับผมคุณแม่
ฝันว่าไป ฝันว่าที่แรกขี่รถนั่นล่ะขี่รถไปแล้ว ขี่ไปขี่ไปเพิ่นว่านี่ถนนที่ทางกลับบ้านเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยพามาพาไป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 ฮอด ไปฮอดไปสุดทางบ่มีทางไปเลยใด
ครับ
ที่นี่ก็เลยลงกับคนจักว่าอุ้มลูกจักว่าผู้ชายเหน็บผ้ากระเตียวมา ผัดเห็นผีหน้าผัดยืนเป็นหมู่บ้านอยู่ผัดเป็นผีหน้าคนที่แม่เคยเห็นน่ะ
โอ้ครับครับๆ
เพิ่นย่างออกมาเพิ่นนุ่งแต่อันนั้นเพิ่นนุ่งแต่ผ้าลาย
ผ้าขาวม้า
แบบ ผ้าโดผ้าอีหยังน่ะนะผ้าโดผ้าอีหยังน่ะ
ครับ
ผ้าลายโด
ครับผม
เพิ่นนุ่งเหน็บกระเตียวเสื้อบ่ได้นุ่งเพิ่นย่างออกมาเจ้าสิไปไสโอ้ยว่าสิเมื่อบ้านก็ว่าทางมันดีอยู่
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆผัดมาสุดมองนี่ผัดเห็นหมู่บ้าน แออัดอยู่นี่
ครับ
ว่าจักสิไปทางไหนโอ้ มันทางสุดตัว เจ้ามาจังไหนไปจังไหนเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยบ้านเจ้าอยู่นี่เองบอกกันนะก็เลยว่าน่ะ
ครับผม
เออนี่ละหมู่บ้านข่อยละอยู่นี่โอ้ยเจ้าหายโตไปนั่น
ครับ
ข่อยก็บ่เห็นหน้าเห็นตาก็ว่าน่ะ
โอ้ครับผม
เว้ากับอันนั้น ก็ว่าผีหน้าก็คักแล้ว
ครับผม
เพิ่นนุ่งแต่นี่เพิ่นอ้วนขึ้นแน่ตัวโตเพิ่นขาวขึ้น
โอ้ครับครับๆ
ก็นั่นเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยซี้ไป เจ้าสิเจ้าไปบ่ได้ไดมันเป็นทางสุดเจ้ากลับ ขึ้นเจ้ากลับขึ้นคือเก่าเด้อเพิ่นว่า
ครับ
กลับขึ้นออกไปทางเก่าเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
กลับออกไปทางเก่าเพิ่นว่านั่นนี่บ้านข่อยล่ะนี่เพิ่นว่านี่บ้านนี่เพิ่นว่า
ครับ
เป็นบ้านข่อยเองเพิ่นว่า
อืมครับ
บัดนี้เมียเพิ่นเพิ่นอุ้มหลานออกมาแล้วก็นี่ล่ะบ้านข่อยเพิ่นว่าพอแต่ซี้ไปเพิ่นเห็นบ้าน เลขที่เพิ่น เห็น84บัดนี้บ้านเลขที่หลังนี่หลังของลูกสาวเพิ่นนั่นมันเป็น74 บ้านเลขที่นั่น
84กับ 74 ครับผม
บ้านเลขที่บ้านเพิ่นนั่น
ครับ84 74ครับแม่เรียนอู้
84 74มันมีสองหลังอะนะนี่บ้านของอันนั้นของเจ้าพี่เพิ่นนั่นเจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นว่าบ้านเพิ่นนี่ล่ะบ้านเพิ่น
ครับ
บัดแนมไปเบิ่งผัดเห็นสัตว์แห้งไหนเห็นสัตว์แห้งเห็น84บัดนี้ของนี่ของลูกสาวเพิ่นเนี่ยมันเป็น74
ครับ ครับ
โอ้ว่าตื่นขึ้นมาอู้เช้าเขียนไว้เลยโทรหาบ่าวแอม
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับแม่เรียน
บัดนี้ยังบ่ทันจบได
ครับๆๆ
เพิ่นว่าให้ลบคืนไปเด้อเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นลบคืนมาผัดมันเป็นไฟสว่างจ้านา
ครับ
ขนาดเดือนมืดได้นี่มันเป็นแสงไฟสว่างนำทางให้แต่ว่าเป็นทางโลกโลกเป็นทางหก
ครับ
มันเป็นป่าแต่ว่ามันเป็นถนนมันเป็นถนนให้เดินแต่ว่าเป็นทางหกเห็นหมู่หนึ่งเป็นกลุ่มอยู่ไอ้มีคนประมาณ30นี่แหละประมาณอายุ30
ครับ
20นี่แหละ
ครับ
ประมาณนี้แหละนั่งเป็นกลุ่มอยู่4 คน5คนนั่งเพิ่นพากันนั่งกินอันนี้กินก้อย
อืม ครับ
พากันนั่งกินก้อยเพิ่นว่ามีสุกเล็กมา ยายเพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดเอา30กีบนั่น
ครับ
โอ้ยายกินบ่เป็นดอกก็เลยว่าเอาลองเบิ่งมันแซ่บไดเพิ่นว่าก็เลยกินน้ำเพิ่นเพิ่นก็ปาดตัวเนื้อแดงๆนั่นให้เพิ่นให้จ้ำเลยจ้ำเลยกินลองมึงยายโอ้พอได้กินมึงแล้วแซ่บแซ่บมันนัวมันแซ่บมันเผ็ดมันนัวก็เลยกินจนอิ่มกินก้อยน่ะ
ครับ ครับ โอ้ ครับๆๆ
กินเนื้อแดงๆน้ำเพิ่นน่ะจนอิ่ม
อืม ครับ
เพิ่นว่าอ้าวโอ้ยป้าอันนี้ยายกินอิ่มแล้วอันยายสิเมื่อเด้อเพิ่นก็ว่าไปไปสิไปส่งเพิ่นว่าข้าเจ้าเมื่อเจ้าเมื่อบ่ถือดอกเพิ่นว่า
ครับ
เจ้าเมื่อทางบ่ถือบัดนี้มาในป่าหกหกบัดนี้เป็นแสงไฟสว่างจ้าออกเลยมาหอดทางที่เข้าบ้านมาเห็นมาหอดทางพอดีอ้าวมาส่งแค่นี้เด้อเพิ่นว่า
ครับ โอ้ครับเพิ่นมาส่ง
เออกลับก่อนเพิ่นว่าโอ้ยตื่นสะเดิดขึ้นบัดนี้
ครับ ครับ
เมื่อเช้าเขียนต้นเลขต้นนั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขดอกผู้ที่มาเห็นเนี่ย
ครับ
ผู้ที่เพิ่นเอาอูเพิ่นปาดเนื้อแดงจึงคืงกินจนอิ่ม
ครับอุ้ยถือว่าเข้าเลขแล้วครับเลขเข้าแล้วตัวนี้ล่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าฝันก็ว่าฝันจังซี่ก็เลยโทรบอกนะมันบ่ได้ฝันโดนแล้วก็เลยประหารบอก
ครับๆอุ๊ยขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆครับมี
จ้า จ้าจ้า
อิหยังอีกครับคุณแม่
จ้าฝันแค่นี้ล่ะเป้าแอม
ครับขอบคุณครับแม่เรียนขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าค่ะสวัสดีจ้า
ครับ ครับผมครับผม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี่ยนค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เลี่ยนฝันเห็นผีหน้าเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ที่คุณแม่เลี่ยนเห็นกับบ้านเลขที่4848กับบ้านเลขที่7474ค่ะท่านผู้ชม อายุ30ปีกับอายุ20ปี ที่คุณแม่เลี่ยนฝันเกี่ยวนะคะ ให้กันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชม แต่ที่เห็นชัดเจนชัดแจ๋วก็คือ 48 กับ 74 48 74ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่เลียนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ